คุณเป็นค่าเฉลี่ยของคน 5 คน ที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด คำพูดเมื่อสักครู่เป็นคำพูดของจิมรอนครับ เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเมื่อ 40 ปีที่แล้วที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เพราะมนุษย์เรามักชอบคบค้าสมาคม และสนิทสนมกับคนที่เรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ มีความสุข ปลอดภัย จึงทำให้มนุษย์เรามักเลือกคบคนที่มีพื้นฐานความคิด อารมณ์ ความชอบ ใกล้เคียงกัน หรือถ้าเราไปสนิทสนมกับใครมากๆ แม้ตอนแรกเราจะมีความแตกต่างกัน แต่พฤติกรรมการเลียนแบบกันของมนุษย์อาจทำให้เราคล้ายกับคนที่เราสนิทมากขึ้น รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่เราไปอยู่ ก็มักจะมีกรอบให้คนในสิ่งแวดล้อมนั้น มีบางอย่างไปในทำนองเดียวกัน ค่าเฉลี่ยของเรากับคน 5 คนรอบตัวเรามีอะไรบ้าง 1. ทัศนคติ คิดบวก คิดลบ 2. รายได้ 3. ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิต แล้วเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของใครได้บ้าง ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เราใช้เวลากับคนจริงๆน้อยลง แต่เราจะเป็นค่าเฉลี่ยของสิ่งต่างๆที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดต่างหาก สิ่งนั้นอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่หนังสือ คลิปต่างๆในโซเชียลมีเดีย ฟัง podcast เพจหรือบล็อกส่วนตัวของผู้นำทางความคิดที่เราติดตามแบบนี้เป็นต้น นั่นเรากำลังเป็นค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้คือของจริงที่เราอยู่ด้วยในแต่ละวัน เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบางครั้งเราคุยกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนแฟนลูก แต่เราจ้องจอมือถือ มือเราสไลด์จอหูเราฟังคลิป เพราะงั้นเราไม่ได้มีสมาธิจดจ่อกับคนตรงหน้าอีกต่อไปเหมือนเมื่อก่อนครับ บางทีก็เพราะยุคสมัยทำให้คนเราเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ อยากชวนคิดต่อนะครับว่าเมื่อฟังเรื่องนี้แล้วคุณคิดว่าอย่างไรครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ